พื้นที่ภาคเหนือตอนบนตอนนี้ยังคงต้องเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำอย่างหลายจุดนะคะ อย่างที่จังหวัดเชียงรายค่ะ ฝนที่ตกหนักตลอดทั้งคืนนี้ส่งผลให้วันนี้ค่ะ มีน้ำเอ่อเข้าท่วมพื้นที่อำเภอเมืองเชียงราย ล่าสุดน้ำได้หลากเข้าท่วมพื้นที่ถนนพหลโยธินแล้วนะคะ ช่วงนี้ไปติดตามบรรยากาศล่าสุดกับคุณโกวิทวนธรรมค่ะ ตอนนี้เกาะติดสถานการณ์อยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายค่ะ
ครับคุณออนศินีครับจุดนี้ถือว่าเป็นจุดกลางเมืองและเป็นจุดที่เชื่อมต่อไปยังอำเภอแม่สายแล้วก็เข้าสู่เมืองเชียงรายนะครับขณะที่ตอนนี้นะครับระดับน้ำยังคงเพิ่มเข้ามาสูงต่อเนื่องแล้วก็ไหลเข้าท่วมพื้นที่ด้านหลังของผมเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับด้านหลังตรงนี้นะครับคือถนนพหลโยธินที่ออกจากตัวเมืองเชียงรายครับตอนนี้ระดับน้ำบริเวณถนนพหลโยธินที่ออกจากตัวเมืองเชียงรายมาน้ำไหลท่วมค่อนข้างที่จะสูงทีเดียวนะครับระดับเดียวกันกับล้อรถทีเดียวซึ่งก่อนหน้านี้นะครับมีการปิดช่องทางการจราจรเหลือเพียงแค่2ช่องทางซึ่งรถบริเวณตรงนี้จะติดหนักตั้งแต่บริเวณแยกหน้าราชภัฏเชียงรายนะครับไปจนถึงบริเวณแยกสนามบินนะครับขณะที่จุดนี้นะครับคุณผู้ชมครับก็จะเป็นจุดที่แยกไปเส้นทางสำคัญอย่างที่บอกครับคือไปอำเภอแม่จันกับอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายครับจุดนี้น้ำก็ยังคงท่วมสูงอยู่นะครับเจ้าหน้าที่จะต้องปิดไหลทางบีบช่องทางการจราจรเหลือเพียงแค่2ช่องทางครับ ส่วนบริเวณด้านนี้นะครับคุณผู้ชม ก็คือที่บริเวณด้านหน้ามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนะครับจุดนี้นักศึกษายังคงเปิดเทอมอยู่นะครับยังคง ใช้สัญจรแล้วก็เดินทางด้วยความยากลำบากนะครับอย่างเช่นนักศึกษาท่านนี้นะครับแล้วก็ผู้คนที่ทำงานอยู่บริเวณนี้ตรงบริเวณนี้น้ำท่วมตลอดไหมครับพื้นที่ตรงนี้
มันถ้ามีฝนตกเยอะก็ท่วมครับ
เราลำบากไหมครับเดินทางสัญจรออกมาจากข้างนอกนะครับ
ค่อนข้างที่จะลำบากครับเพราะว่า มันใช้ถนนทางนี้เป็นทางออกใช่ไหมครับถ้าจะออกถนนใหญ่ก็ตรงนี้ก็ค่อนข้างที่จะลำบากเพราะว่าบริเวณนี้น้ำท่วมสูงครับ
ครับอันนี้นะครับเป็นผลกระทบนะครับขอบคุณนะครับที่เกิดขึ้นซึ่งระดับน้ำนะครับเพิ่มขึ้นมาท่วมมาตั้งแต่ 7 นาฬิกานะครับแล้วก็ยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องสาเหตุสำคัญนะครับมาจากฝนที่ตกลงมาตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาจนถึงช่วงเช้านะครับทำให้หลายพื้นที่ของจังหวัดเชียงรายนะครับมีน้ำท่วมขังแล้วก็เกิดน้ำป่าไหลหลากอย่างเช่นบริเวณอำเภอเมือง บริเวณด้านหน้าราชภัฏเชียงรายแห่งนี้นะครับขณะที่จุดอื่นๆอย่างเช่นพื้นที่วัดห้วยปากกั้งนะครับระดับน้ำตอนนี้เริ่มลดลงแล้วส่วนที่อำเภอแม่สายก็ยังคงมีน้ำท่วมขังอยู่โดยเฉพาะพื้นที่สำคัญทางเศรษฐกิจคือตลาดสายลมจอยนะครับซึ่งตอนนี้ก็ยังเกิดน้ำท่วมขังซึ่งกรมอุตุนิยมวิทยาก็ยังแจ้งเตือนที่จังหวัดเชียงรายนะครับยังคงจะมีฝนตกลงมาในพื้นที่อย่างต่อเนื่องซึ่งคาดว่านะครับถ้าหากยังมีฝนตกลงมาสถานการณ์น้ำท่วมที่เกิดขึ้นในตอนนี้อาจจะขยายความรุนแรงมากขึ้นนะครับคุณออนเซนีครับ